ไปแล้ว
กัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเรานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ
ครับ
วันนี้สาวภูไทมาขุดจิล้อ
นักร้องใต้ดิน
แต่ว่าขุดมาแล้วฟังเสียง
อืม
ขุดมาได้หลายเติบแล้วล่ะ ไม่ได้ถ่ายของผู้ไทยกับของผู้ไทยก็ได้
อืม นี่พี่น้อง ได้หลายตัวอยู่
ของบ่าวผู้ไทยได้หลายคนขยันคนมั่งคนดูสาวผู้ไทยกันย่างหลังบ่าวผู้ไทย
ขุดสองคน
ขุดสองคนบัดนี้
น่าจะได้ผู้ละ20-30ตัวแล้วล่ะ
<laughs> คิดยากเนาะ
อืม นี่
เป็นตาตื้น
สิเบิดฝนแล้ว
เป็นตาตื้น
เพิ่นขุดใหม่ นี่ขุยสดๆเลยเพิ่งขุดเมื่อวาน
เช้านี้มั้ง
ขุดเมื่อคืน โอ้ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นอยู่
นี่
ขุดใหม่จะตื้น
ได้มาหนึ่งแล้ว ยังคิด คุยตื้นคุดง่ายดินทรายเนาะมันละคุดง่ายเนาะ
เดี๋ยวเห็นขุยซองก่อนเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งขุยสอง
คุยปังไง
มันมีสองตัวซ้อนกัน
บางอย่างนี่สาวผู้ไทยได้สี่พุ่นใด
มันเริ่มซ้อนแล้ว แม่นบ่
สี่ตัวคุยเดียวกันแต่มันคุยใหญ่คุยนึงน่ะเลิกแต่คุยนึงน่ะตื้นได้สี่ตัวมันซ้อนกันอยู่
โอ้นี่คือลักษณะขุยของตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้มันจะเป็นซานออกมา
มันเป็นซานเป็นหน้าเฮือน ไม่ต้อนรับผู้สาว
ไว้ขัน
บอก
แม่นไว้ขันรอให้
ผู้สาวมา
ตัวแม่มา ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้วเห็นหนวดแล้ว
ตื้นไหม
นั่นนั่นนั่น ตื่น
มากวาดใหม่พี่น้องเอ้ย
พนะอีคุยมั้ยเห็นบ่
ใช่
นั่นเลย
โอ้ เราก็สิขุดตามเดินตามนี่ <laughs> ขุยนี้ก็ใหม่อยู่ เอากระยังมาพร้อม หาเห็นเห็ดปวก
ไปแล้ว <laughs> ตัวผู้มันจะตื่น ไล่นกกันแล้วทางคุณ
อะไรนกบ่นะ
ไล่นกกินข้าว
ข้าวก็สุกไปแล้ว
เริ่มสุกแล้วสาวไทยกะ
เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าเขาได้เห็ดปวกอยู่
ได้อยู่ทั้งดอกเท่าแล้วก็ดอกตูมเพิ่นว่า
ยังออกอยู่เลยพี่น้องนี่คือวันที่
วันที่ 2 พฤศจิกายน
2พฤศจิกา
2564
ครับ
เมื่อวานนี้เลขอ้อ037กับเท่าไหร่วะ
เข้าหาบ่
95สาวผู้ไทยซื้อ
บ่ถูก
บ่ถือ ฮะเกิบละบ่
ฮะ เกิบพุ่นละเกิบ
เห็นบ่ เห็นแต่หางแหลมๆเพิ่น อุ้ยดีดี
ออกขึ้นมา
ก็ตัวบักใหญ่ตัวผู้ อ๋อ
ง่าย
กัดผม <laughs> กัดผมเลย ต่อสู้มีการต่อสู้จน ปุ้งปังปุ้งปัง
มันทบ เอาเฮาพออุ้ยคิดว่าที่สองแล้วพี่น้อง
มาผู้ไทยขึ้นบาสีสอง
คิดว่าที่สองเด้เพราะว่าลักษณะมันเป็นตัวผู้สิขวดก่อนแล้วก็จะมีตัวแม่มาขวดเพิ่ม
ลำหลัง
แล้วก็สีดินเราก็สิรู้จักว่ามันสิลึกจักหน่อย
มันแดง <laughs> นี่
ได้สองรูพี่น้อง
ฝั่งนี้ตัวแม่ ฝั่งนี้ตัวผู้
นี่สังเกตได้ว่าพอมันลึกเนี่ยมันสิมีขี้ขุยขาวๆนี่ขี้ขุยดินที่มันเปลี่ยนสี นะแต่ครั้งนี้คือตื้น
มือจกก่อน เอาตัวผู้ก่อน
จกได้บ่ปลอดภัย เพราะว่ารูมันตัน นั่นฮอดแล้วตัวผู้
ตัวผู้อีนี้
ตัวผู้ฮอดแล้ว ให้ตัวผู้แล้วก็ตัวแม่เนาะบัดนี้
แม่น
แม่มันช่วงนี้ก็ทันได้
มันจะมีหูเปลวมันขึ้นมาแต่มันไม่พุด
เป็นสองรูหั้นล่ะอยู่ในรูเดียว เพราะมันอยู่นำกันแล้ว
ว่าเลิกแต่เฮาก็ไม่จะขุดเจ้าก็ได้ ว่ามันหอด ถึงแล้วได้ค่ะ
ถึงแล้วบ่เออ ถึงแล้ว
นี่ตัวแม่ ปีกเรียบนี่ นะ
ห้องก็ยังบ่ค่อยไข่ก็ดอกช่วงนี้ มันไข่เป็นบางตัวเนาะ
ไข่เป็นบางตัวเป็นบาง จริง นี่ตัวผู้นี่ แต่คือเป็น
ให้ตัวผู้อย่างเดียว
หูใหญ่ๆ
โอ้ฮอดแล้วคราวเดียวฮอด เอาคนใหม่ก็เป็นอันนี้นะคราวเดียวฮอด
แม่นมันตื่น
แม่น
มันมีให้ได้ยินของค่อยนั่นเฮาก็ได้น้อยหนึ่ง <laughs> ไม่ค่อยได้พูดเด้ ย่างมาหลังบ่าวผู้ไทย
นี่มาเบิ่งฮู้นี่ใหม่
มีเธอเบิ่งเลยไม่ทันเลยเนาะ
ตื้นแน่นอน ตื้นแน่นอน บอกว่าตื้น ขึ้นแล้ว อันนี้
เห็นแต่หัวเอาหัวขึ้นมาก่อน
เอาละ
เดี๋ยวจะว่าตื่น
เอาแซ่บสำหรับผู้มักเด้อพี่น้อง บางคนก็บ่มัก
แซ่บเนาะทอดกรอบๆโหยรสดีจำรสดีบาดนี้ไม่ต้องกินโตจิโร่
แข่งกันซิลิโคนนะ
ห่วย เฮาขุดทีหลังเนาะ
เอาแล้ว
ไหนกัน สองตัว
นี่มาเบิ่งลักษณะ คุยนี่พี่น้อง สองแน่นอน
ไว้มา
ตัวนี้มันสิเป็น คุยตัวแม่อันนี้เป็นคุยตัวผู้ <laughs> คิดว่าเดาเบิ่ง
ว่า
แต่เบิ่งแล้วบ่เสียนาน ไปพูดเลยฮู้หนึ่งพูดเลย เอ้า ไปไสแล้วบัดนี้ เอ้า โอ้ไปจั่งซั้น เบาๆเบาๆ ตัวนี้บ่เลิกดอกเพราะว่าขุยดินบ่ขาวว่ะ
หันอีละ
หลายฮูเป็นสามฮูพู้น
หัน เอ้า คือหลายหูแท้
หลาย บ่เลิกดอก บ่เลิกดอกเพิ่นว่า ไปหน้าแจ๊กเหมือน คือว่าแวบๆแวบๆนานพอละ
ตัวแม่ ให้ตัวแม่ก่อน
ให้หนึ่งละ พี่ตัวสองอยู่พี่
เดี๋ยว
ตัวสองอยู่พี่ละตัวผู้
ก็มาขึ้นว่าเราได้สาม
สอง โอ้ย อันตรายเพิ่นได้ขุด
<laughs> เอาเบิ่งอยู่ ตะผูอยู่คนละทางมื้อนี้ นี่ มาตะเกียงเขาหนีนกว่าปุกปักปุกปัก
มาเบิ่งลักษณะของขุยนี้
แดงขนาดเลย
นี่ดินแดง แสดงว่าลึกเด้นี่
เปลี่ยนกันขุดแล้วเฮาสองคน
แต่คิดว่าสอง แม่นลึกแน่นอนตัวผู้อาจจะตื้น
ตันละ เอาเขาตัวผู้เลยอะ
ตันแล้วบ่
ตัวแม่มันตันแล้ว
โอ้มัน โอ้ตัวเมียนตันแล้ว
มันตันสำหรับไข่เด้
เราก็ให้มันนั่นสิ
คือแดงไม่เอ้า
อันนี้ เอาตัวผู้ก็ได้
เอาแต่ตัวผู้
ตัวแม่มันเลิกกว่าหยัง
จงไว้ตัวแม่มันไข่ซะ
แม่น
แต่มันก็อ้นขึ้นมากินตะกินหญ้าตามหูแผ่วเพิ่น
เอาตัวหนึ่งก็พอแล้ว
เอาตัวนั้น
มันเลิก
จริงๆอะมันเลิก
ไป นั่นแหละ มาลุ้นกันคุยนี้สิได้สองบ่ คือว่าสองเนาะ
คือว่าได้
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวผู้ตัวเดียว ตัวผู้ใหญ่ ตัวแม่ มา
มาเบิ่งผลงานเฮา พูดทั้งสองคนเลย อันนี้ของบ่าวผู้ไทย อ๋อทำไม เทมัน ให้พอ50ตัวบ่
เยอะเข้าก่อนฟ้ามา เมย
โอ้ได้หลายอยู่
หมดเลยเนาะ
หลายอยู่ใด หลายอยู่บ่ตายจักตัวใด
มันค่อยน่ะซับ
บ่ซับจักตัว
สองตัว หมุนตัวหนึ่ง
มาเบิ่งของสาวผู้ไทยบัดนี้พี่น้อง
ยางหัดนี่100 เส้น <laughs> ก็ไม่เห็นจิโร่
โอ้ มันหลีทั้งนั้น นะ ประมาณสัก50-60ตัว
สองคนก็ฮอด100เยอะเกินเนาะ
100กว่าตัวประมาณนี้นะ
มันจีบว่าไม่ตีงเลยได้ รอป่ะรอ สองคน
ไม่ได้ถ่ายเจ้าขุดสองคน อยากเข้า
ป้ามา
เมื่อย
กินข้าวหน่อยมาก่อน
งานแรกหรือเมื่อยงานแรกของปี
ปวดมือขนาดเลย
<laughs> โอ้ได้หลายเติบ มันตื้นแน่
เป็นรอย
ประมาณนั้นละ ตื้นขุด 2-3 บาทก็ฮอด
ไม่ให้ได้ไปหลายป่าซ้ำเขาก็ได้ไปป่าเดียวเนาะ
แม่น
ต้มใส่
ตัวใหญ่อยู่งามอยู่
ขี้ไว้ทอด
ทอดกินเนาะ โหรสดี
ทอดโหยรสดี วันละกินกระจ้ำรสดีกับขาจิดอ แซ่บอยู่
ยังไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนทอดเนาะ อันนี้ใส่ขี้เรียบร้อยแล้ว อันนั้นจงให้ยาย
เพราะยายมักกินโคเฮามักกินทอด
ยายมากินคู่ แม่น
ได้ทั้งหมด238ตัว ขุดตั้งแต่7:30ประมาณ7:30มาหา9:30
แม่คุยละสองแน่อยู่หลายอยู่
สอง คุยละสองคุยละสามก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่แต่หากบ่ได้ที่ก็ดอก เอาได้เวลามาแล้ว โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยมื้อนี้
วันนี้โชคดีเนาะไม่ได้เพิ่งไปก่อน
แม่นมันคาเกี่ยวข้าวไปพี่น้อง <laughs> ผู้เพิ่น หากินดูๆก็ได้ เขาคาเกี่ยวข้าวดอเกี่ยวข้าวกลาง
เรื่องของกลาง
โอ้ตัวใหญ่ขนาดเนาะ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นตามันขนาด
มันไม่ทอดใส่น้ำมันมันก็เลยมัน <laughs>
<laughs>
โอ้โห ไข่มันแตะเริ่มแตะก็เลยเอาตัดสินใจเศร้า เนาะ โอ้
เริ่มเป็นไข่แล้ว ถ้าเพิ่นเริ่มเลิกเราก็สิบ่ขุดเอาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเลิก
เมื่อยเนาะ
โอ้ยเมื่อยแล้วเนาะนั่นให้มันไข่ซะ
โอ้เธอละโทรบาท ค่อยๆซื้อไปเธอละน้อยเลย ปีนซะก่อน
โอ้โห
ตกเลยเนาะ น้ำเก็บกินไวๆ เลย
<laughs>
แซ่บ กินซิมหูมันก่อน ของแม่แล้วเราไปโค่เอาบ่
เอาสิโค่เอา
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
เอาให้พี่น้องเบิ่งซิมหน่อย
เผ็ดนะอะ
อันนี้พี่น้อง
พู้นน่ะ
<laughs> โอ้
นี่ตัวแม่
แต่แซ่บขนาด
นี่ตัวแม่ ตัวผู้
นี่ตัวแม่ นี่พี่น้อง นี่ก็ตัวแม่
ไข่เต็มท้อง นี่ นี่ นี่
เป็นแต่แซ่บครับเบิ่ง
โอ้โห นี่แหละ ได้อันนี้นะ โอ้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ลองเบิ่ง ซิมมันก็ตัวหนึ่ง เอาไปได้ซิมก่อน แซ่บขนาดพี่น้อง มัน หน้าตาครับ มา มาพี่น้องทุกคน ทุกคน มากินนำกัน ผักกระเดา
ไป ตอนนี้เฮาไปหาเฮ็ดกินอันอื่นตื่มก่อน มันจะไปตำบักหุ่งกินกับขุดจิล้อ
แม่น แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
จิล้อบ้านๆ เนาะ จิล้อบ้านเฮามีแม่นจิล้อเลี้ยงเนาะ มันก็เลยแซ่บ
แม่น
มันหอมธรรมชาติ ไป วันนี้เฮาไปหากินข้าว ไป แล้วเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามของสาวภูไทนำค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก็จะพยายามหาคลิปมาให้เบิ่งเลยๆ ล่ะ ไป วันนี้
ไป ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ